อยากดูโอนี้ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอนี้หน้าร้านหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายค่ะ แต่ว่ามีล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะคะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายสองไซส์เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซักทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะมาให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าของตู้นี้โอนี้จะประมาณไหนค่ะ น้องที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นไซส์ชายค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินน้องว่าน้องไม่หล่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้สปาค่ะ รอให้น้องอาบน้ำแต่งตัวใหม่ก่อนนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าหล่อทุกคู่นะคะสำหรับค่าตัวของเขาจะมีทั้งแบบปลีกแล้วก็แบบส่งค่ะสำหรับส่งก็จะมีทั้งแบบคัดแล้วก็แบบนับนะคะ ถ้าหากพี่ที่สนใจโอนี้สนใจแบบไหนลองทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมทางแชทหรือว่าจิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ พาราของหญิงแล้วก็ชายของหนูจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ อันนี้ที่พี่บอลเช็คอยู่จะเป็นไซส์ผู้หญิงค่ะ ของสาวๆก็มีค่ะ หากชอบรองเท้ามือสองร้านนี้ยังไงฝากกดติดตามช่อง Footlongshoes ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตค่ะ ถ้ามีล็อตใหม่มายังไงหนูก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆค่ะ นอกจากโอนี้แล้ว แนวอื่นๆหนูก็มีนะคะ เช่น เอส บี Jordan วัน Air Force วัน รองเท้าฟุตบอล แนว New Balance ก็มีนะคะ แล้วก็แนววิ่ง คละแนวลำลองมี Converse Vans มีค่ะ แล้วก็รองเท้าเด็กก็มีแฟชั่นเกาหลีก็มีค่ะ สนใจแบบไหนทักมาได้เลยนะคะ หรือจะแวะมาดูหน้าร้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน้าร้านจะเป็นแบบที่ซักเรียบร้อยแล้วพร้อมใส่ทุกคู่นะคะ หน้าร้านอยู่ที่รามอินทราซอยสี่กรุงเทพหยุดทุกวันพุธและพฤหัสค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงตรงถึง หกโมงเย็นนะคะ